สวัสดีแฟนๆหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันเช่นเคย วันนี้พามาดูเกมบุก AI ครับ แดง AI ขาวผู้เล่น PlayOK แต้ม 1,700 โอ้โห เดือดแน่ๆเลยในกระดานนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 1,700 จะดุแค่ไหนครับ และ AI จะมีวิธีรับมือยังไงครับในกระดานนี้ คนที่ไต่เต้าขึ้นไปถึง 1,700 นี่ใน PlayOK ต้องบอกว่า ระดับเซียนครับมา AI ไม่เจอหมูแน่นอนครับ น่าจะเจอกับกระดูกในกระดานนี้ มาดูลีลาหมากรุกไทยสไตล์ AI กัน เปิดมาเป็นม้ามังกร AI ใช้ม้าเทียมไปสู้ ซัดเลยครับ 1,700 ยั่วยุแล้ว AI ไม่กลัวหรอกแอดใช้เบี้ยกิน ยึด center จังหวะนี้เสียบสูง AI ครับผม โอ้โห โดนใช้เบี้ยริมเข้าไป เตรียมตัวกินตัดเรือ เอายังไงดีล่ะอย่างเงี้ย AI ครับ 1,700 ครับ ไว้หน้ากันหน่อย AI ครับ ไต่เม็ด ไล่ โอ้โห ช็อตนี้น่าศึกษาครับ กิน ดูครับ เอายืนแรกเลยครับผมสำหรับเม็ดแดง โอ้โห ใครจะไปสู้เนี่ย AI ใครจะบ้าเอามาแลกเม็ด ช็อตนี้ AI ใช้ม้าครับผม ฟาดเข้าไป กินครับ โอ้โห ทางโคนแดงแจ๋เลย ทีนี้ใช้โคนขาวป้องกัน ดูว่าจะเอา AI อยู่ไหม 1,700 จังหวะนี้เติมเรือ โอ้โห แต้มนี้ AI น่าจะคิดลึกครับ ดูว่าผู้เล่น PlayOK จะอ่านแผน AI ออกหรือเปล่าครับ โครงสร้างแน่นตับจริงๆครับ นับถือเลยครับ โครงสร้างนี้ เดินขุนเก็บแล้วสำหรับ AI เตรียมตัวครับผม <laughs> เปิดศึกใหญ่ เอาละไต่โคนขึ้นมา AI จับโคนครับผม กระทุ้งเข้าไป สัดเลยครับ ใช้โคนกิน เข้าไป ไล่ม้า ม้าวิ่งหลบ ไปครับ ม้าซ้อน จังหวะนี้ครับ ขอตีโต้หน่อย AI AI ว่าไง AI ถอยครับ โอ้โห ใจเย็นครับผมโคนแม่เสียเหลี่ยมเลยครับ ล้มจังหวะนี้เข้าไป เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับสำหรับโคนแดงดูครับฟาดเบี้ยเข้าไป เบี้ยคู่สูงทำไงดียิมตัดเลยครับ ไม่เก็บไว้ให้เป็นเสี้ยนหนาม จับโคนดันเข้าไป โอ้โห ดูครับตำแหน่งโจมตี เรือแสนแสบครับ อยู่ในตำแหน่งที่สวยจริงๆทำยังไงดีเนี่ยโดนเจาะครับโดนเจาะตำแหน่งนี้อ่ะไม่สนครับ เรียกว่าเตรียมทุ่มสุดกำลังเลยครับสำหรับหมากขาวเพื่อตีหน้าขุนแดง อ่ะกินครับ โคนฝ่าวงล้อมเข้าไป จังหวะนี้เส้นโคนเปิดทางหน้าขุน โอ้โหเอาไงดีเนี่ย AI กินไม่กินไม่กินครับ ใจเย็นครับไม่เห็นแกกินแอด จังหวะนี้กดโคนไว้ก่อน เติมเบี้ยผูก เอาละครับ มีพิรุธแล้วครับผมมาย่อง จับโคนครับผมโคเข้าไปทีหนึ่ง กินเลย หมากขาวเดินม้ามาเกี่ยวเบี้ยไว้ก่อน จังหวะนี้ถอยครับเดี๋ยวโดนเปิดลุก ช็อตนี้เส้นเม็ด โดนสวนด้วยเบี้ยหงายเข้าไป <laughs> อยู่ไม่อยู่ ยังเหนียวอยู่ครับ ถอย AI ครับผมเลี้ยวเรือมานี่เตรียมตัวไปฟาด จะป้องกันยังไงครับสำหรับขุนขาว จังหวะนี้หมุนม้ามานี่ AI ก็กินฟรีครับ ม้าแดงฝ่าวงล้อมศัตรูเข้าไป ช็อตนี้ถามแรก ไม่เอาครับจับเรือฟาดไปทีหนึ่งขุน ม้า บังช่วยชีวิตทุกคนว่าจะเอาอยู่ไหมครับผมม้าตัวนี้ ถ้าเราเป็นหมากสีแดงทำยังไงดีเนี่ยช็อตนี้ ก็ต้องโดนครับผม ไล่ที่ แต้มนี้แม่ ไปทำอะไรไม่ได้แล้วครับผมช็อตนี้เป็นหมากบังคับครับ ขุนต้องเอาตัวรอดก่อนแล้วกันนะฮะ ก็โดนกินลุกเข้าไป และเกมก็จบณช็อตนี้ครับทุกคน ผู้เล่น PlayOK ก็ขอยอมแพ้ AI ไปครับ ก็เดี๋ยวโดนแต้มลุกฆ่าเข้าไปก็น่าจะมอบตัวแล้วสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับโอ้โหทางเกิงทางโคนเติมเข้าไปอีกนะครับผมเละเป็นโจ๊กเลยครับผมก็รับชมก็เป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์ในการบุกกันครับขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK และผู้พัฒนาโปรแกรม AI ทุกท่านชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามพบกันในกระดานหน้าครับสหายรักโขกทุกท่าน